โอเคนะครับตอนนี้เราจะคุยกันเรื่องอวตารนะครับ พระวิษณุเนี่ยเป็นผู้รักษาโลกนะครับรักษาจักรวาลเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อมีคนชั่วก็ต้องอวตารลงมาปราบคนชั่วนะครับอวะแปลว่าลง ตริต่อเต่าละลึเนี่ยแปลว่าว่ายน้ำนะครับนะต่อเต่าละลึตริเนี่ยผันมาเป็นวัดคำว่าตารนะครับอวตารแปลว่าลงมานะครับเกิดเพื่อปราบคนชั่วนะครับมีสโลกบทหนึ่งในพระควัตคีตานะครับพูดว่านะครับพระวิษณุเนี่ยจะเอา อวตารลงมาปราบถ้าในโลกเนี่ยมีคนชั่วนะครับเสมอเสมอนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือต้นกำเนิดของ concept เรื่องอวตารซึ่งมีมาแล้วตั้งแต่สมัยมหากาฬนะครับในคัมภีร์พระควัตคีตานะครับคราวนี้อวตารจริงมีจำนวนมากนะครับแต่ว่าอวตารที่มีชื่อเสียงมากๆเนี่ยเราเรียกว่าทศอวตารหรืออวตารสิบปางนะครับนารายณ์สิบปางที่เราเคยได้ยินชื่อกันเนี่ยนะครับประกอบด้วยอะไรบ้างประกอบด้วยมัตสยาวตารพระวิษณุอวตารเป็นปลา กูรมาวตารอวตารเป็นเต่าวราหาวตารอวตารเป็นหมูป่านรสิงหาวตารอวตารเป็นครึ่งคนครึ่งสิงวามนาวตารอวตารเป็นคนแคระ ปรสุรามาวตารเป็นอวตารเป็นคนที่ถือขวานนะครับ รามาวตารเป็นอวตารเป็นพระรามกฤษณาวตารอวตารเป็นพระกฤษณะพุทธาวตารอวตารเป็นพระพุทธเจ้าแต่ว่าในบางคัมภีร์นี้เนี่ยจะเอาพุทธาวตารออกแล้วก็เอาพระพลรามซึ่งเป็นพี่ชายของกฤษณะ มาใส่แทนจะเรียกว่าพลรามาวตารนะครับอวตารสุดท้ายคือกัลยกยาวตาร อวตารเป็นกัลกีหรือว่าบุรุษขี่ม้าขาวนะครับจะสังเกตว่าจริงๆอวตารเนี่ยมันเป็นพัฒนาการของของสัตว์โลกนะครับจากเดิมเนี่ยเป็นสัตว์น้ำนะครับเคยเป็นปลามาก่อนพอต่อมาเป็นสัตว์ครึ่งคนครึ่งน้ำคือเต่านะครับพอต่อมาเป็นสัตว์บกคือหมูป่าพอต่อมาเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์ก็คือนรสิงห์พอต่อมาเป็นคนที่ไม่สมประกอบก็คือเป็นคนแคระพอต่อมาเป็นคนที่ยังป่าเถื่อนอยู่คือเป็นคนที่ถือขวานนะครับปรสุรามนะครับพอต่อมาก็เป็นเป็นคนที่สมบูรณ์แล้วคือพระรามพระกฤษณะนะครับอันนี้คือพัฒนาการของของของสัตว์โลกนะครับที่ปรากฏอยู่ในทศวตาร โอเคอวตารปางแรกเรียกว่ามัตสยาวตารนะครับอวตารเป็นปลานะครับตอนนั้นเนี่ยโลกเนี่ยกำลังจะถูกประไลหรือถูกทำลายโดยพระวิษณุที่เล่าให้ฟังไปว่าพระวิษณุเนี่ยทำลายโลกด้วยน้ำไม่เหมือนพระศิวะนะครับพระศิวะทำลายโลกด้วยไฟทำลายด้วยแก่นตั้ง นะครับนะทำลายด้วยไฟอย่างความพิโรธหรือความโกรธแต่พระวิษณุเนี่ยทำลายโลกด้วยแก่นนอนคือน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมจักรวาลนะครับนะเออตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมีบรรดาคนชั่วอย่างมากนะครับพระวิษณุนะครับอวตารมาเป็นปลาเพื่อบอกพระมนูว่าตอนนี้เนี่ยโลกกำลังจะถูกทำลายนะครับขอให้ต่อเรือแล้วเอาสัตว์คู่หนึ่งเนี่ย ขึ้นไปไว้บนเรือซึ่งอันเนี้ยเป็นตำนานเดียวกับเรือโนอาห์นะครับในศาสนาคริสต์นะครับในศาสนายิวก็แสดงว่ามันเป็นตำนานเดียวกันที่กระจายไปทั่วนะครับคราวนี้พอเอาสัตว์ขึ้นสัตว์ขึ้นเรือคู่หนึ่งเสร็จปุ๊บก็เกิดน้ำท่วมใหญ่นะครับสัตว์ต่างๆตายหมดเลยนะครับยกเว้นพระมนูแล้วก็สัตว์คู่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นในพระวิษณุก็ทราบว่าพระเวทตอนนั้นเนี่ยเมื่อโลกถูกทำลายนะครับพระเวทที่เป็นธรรมะคู่จักรวาลเนี่ยก็ถูกเอาไปซ่อน เข้าใจไหมครับไม่ไม่มีโลกแล้วก็ไม่มีพระเวทนะครับพระเวทหายไปนะครับพระวิษณุก็เลยต้องอวตารเป็นปลาเนี่ยลงไปปราบอสูรที่ขโมยพระเวทไปซ่อนในหอยสังหอยสังคือแทนน้ำนะครับนะแล้วเอากลับมาให้คู่โลกเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นหอยสังก็กลายเป็นสิ่งมงคลที่เราเล่าไปแล้วนะครับแต่อันนี้เนี่ยเป็นการแสดงให้เห็นว่ามัตสยาวตารคืออวตารเมื่อโลกถูกทำลายนะครับนะเดี๋ยวการอวตารเนี่ยมันจะเชื่อมกันนะครับในในในบางคัมภีร์เนี่ยในบางตำนานเนี่ยบอกว่าตอนนั้นพระวิษณุก็อวตารไปเป็นกัลกีหรือว่าบุรุษขี่ม้าขาวด้วยเพื่อทำลายโลกเก่า แล้วก็สร้างโลกใหม่นะครับกัลกีคืออวตารสุดท้ายของโลกเก่านะครับลงมาเป็นบุรุษขี่ม้าขาวแล้วก็ไล่ฆ่าคนนะครับที่คนชั่วต่างๆเนี่ยล้างโลกไปหมดเลยนะครับในขณะเดียวกันพระองค์ทรงอวตารเป็นปลาเพื่อสร้างโลกใหม่นะครับเลือกเอาคนดีก็คือพระมนูต่อมาพระมนูเนี่ยจะกลายเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์มนุษย์มาจากคำว่ามนูนั่นแหละครับนะครับ นะครับเมื่อมีโลกนะครับแต่ว่ายังไม่มีความอุดมสมบูรณ์มันก็ไม่เกิดสัตว์ขึ้นมาเพราะมันไม่มีแผ่นดินที่จะปลูกพืชได้ นะครับไม่มีไม่มีความอุดมสมบูรณ์ไม่มีข้าวไม่มีพืชพันธุ์ธัญญาหาร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระวิษณุก็เลยต้องตั้งการกวนเกษียรสมุทร นะครับเพื่อทำให้เกิดพืชพันธุ์ธัญญาหาร นะครับทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมานะครับการเกิดการสร้างโลกเนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังไปว่าสมการคือจะต้องทำแกนตั้งและแกนนอนให้มันคู่กันนะครับนะแกน แกนตั้งเนี่ยพระวิษณุให้เอาเขาชื่อว่ามันทระ นะครับมาตั้งนะครับทรงอวตารเป็นเต่าเพื่อรองรับเขาลูกนี้นะครับแล้วใช้นาคที่ชื่อว่าวาสุกินะครับพันมัดเขาลูกนี้นะครับประหนึ่งเชือกที่ใช้ในการกวนเนยนะครับแล้วให้เทวดาอยู่ฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่งหางนาคให้อสูรอยู่ฝั่งหัวนาคนะครับแล้วก็ช่วยกันฉุด ลากฉุดชักนะครับไอ้ภูเขาลูกเนี่ยให้ปั่น ทะเลน้ำนมนะครับจนกระทั่ง งวดแล้วก็กลายเป็นน้ำอมฤตขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เป็นภาพสะท้อนของการกวนเนยในสมัยโบราณสมการก็คือ นมนะครับนมพอเกิดพอรีดนมมามาเนี่ยถ้าสมัยก่อนไม่ไม่มีตู้เย็นใช่ไหมครับรีดนมมาแล้วมันก็เสียถ้าเกิดว่าเอาไว้นานๆเพราะฉะนั้นมันจะต้องแยกปั่นเอาไขมันนะครับหรือว่าเอาโปรตีนของนมเนี่ยออกมานะครับถ้าเอาไขมันออกมาอย่างเดียวก็เรียกว่าเนยนะถ้าเอาโปรตีนของนมออกมาอย่างเดียวเรียกว่าชีสนะฮะจะต้องทำอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้นมมันเสียนะครับวิธีการก็คือจะต้องเอาไม้นะลงไปกวนนมกวนนมนะครับโดยใช้เชือกเนี่ยมัดไม้นั้นแล้วก็ลากชักสองข้างนะครับชักไปชักมาจนกระทั่ง โปรตีนหรือไขมันเนี่ยมันมันกลับเป็นก้อนนะครับแล้วกลายเป็นเนยหรือชีสออกมานะฮะเกิดสิ่งที่เรียกว่านมที่ไม่เสียนะครับอย่าลืมนะครับสมัยก่อนไม่มีตู้เย็นนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้สิ่งที่ไม่เสียมาแล้วสมการคือนมหรือ เนยหรือว่านมที่ไม่เสียเนี่ยมันเทียบเท่ากับน้ำอมฤตนะครับดื่มแล้วไม่ตายเพราะฉะนั้นการสร้างน้ำอมฤตจึงเอาโมเดลของการกวนเนยนะครับมาสร้างเป็นเรื่องกูรมาวตารนะครับ โอเคคราวนี้นะฮะนะเมื่อเต่าเต่าซึ่งมีเป็นสัตว์ที่มีหลังแข็งแรงเนี่ยมารองรับนะครับแล้วก็มีเขามันทละอยู่ข้างบนนะครับกวนไปช่วงหนึ่งพระวิษณุเองก็ทรงควบคุมการกวนเกษียรสมุทรนะครับด้วยการที่อวตารเป็นเต่าด้วยทรงควบคุมด้วยแล้วบางคัมภีร์บอกว่าทรงกดเขาอยู่ข้างบนด้วยนะครับกลายเป็นพระวิษณุที่ปรากฏถึงสามตำแหน่งนะครับนะหลังจากนั้นนะเมื่อแกนนอนแกนตั้งปรากฏครบสมบูรณ์จึงเกิดสัญลักษณ์เกิดสิ่งอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาต่างๆมากมายและโลกก็เกิดขึ้นเพราะว่ามีสิ่ง ที่ สนับสนุนความอุดมสมบูรณ์ของจักรวาลขึ้นมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองดูซิว่ามีอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นภาพสลักของการกวนเกษียรสมุทรที่ปราสาทนครวัดนะเรามีพระวิษณุนะครับอยู่ตรงกลางพระวิษณุที่อวตารไปเป็นเต่าและพระวิษณุที่กดเขาอยู่ข้างบนนะครับเรียกว่าพระวิษณุสามตำแหน่งอยู่ประจำอยู่ที่แกนตั้งแกนตั้งคือเขามันทละนะครับส่วนแกนนอนคือตัวนาควาสุกิผมบอกไปแล้วใช่ไหมครับว่านาคคือสมการคือแกนนอนเท่ากับเวลาหรือเท่ากับ infinity นะครับตอนนี้เมื่อหรือว่าเท่ากับแผ่นดินเท่ากับแผ่นน้ำนะครับตอนนี้นาคเนี่ยนะครับขนานไปกับเกษียรสมุทรซึ่งเป็นแผ่นน้ำเหมือนกันเป็นแกนนอนเหมือนกันนะครับมีเทวดาอยู่ที่หางนาคมีอสูรอยู่ที่หัวนาคนะครับ นะกำลังฉุดนะครับนะฮะกำลัง กวนนะฮะเกษียรสมุทรอยู่ churning ภาษาอังกฤษ churning the milk of ocean uh, churning the ocean of milk นะครับอันนี้คือภาษาอังกฤษนะเมื่อกวนเกษียรสมุทรเนี่ยเกิดสิ่งต่างๆที่เป็นที่น่าพอใจน่ายินดีเป็นความอุดมสมบูรณ์นะครับมากมายเช่นนางอัปสรที่เป็นนางบำเรอสวรรค์นะครับผุดขึ้นมาเป็นล้านล้านองค์เลยออกจาก การกวนเกษียรสมุทรนี้นะครับคราวนี้เราไหนเราลองดูซิว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากการกวนเกษียรสมุทรเนี่ยคืออะไรเกษียรสมุทรเนี่ยลงท้ายด้วยรอเรือนะสะกดด้วยรอเรืออย่านอนเนนนะครับเกษียณนอนเนนแปลว่าเกษียณอายุนะครับแต่ว่าเกษียณรอเรือเนี่ยแปลผันมาจากคำว่ากษีระนะครับหรือภาษาบาลีขีระแปลว่าน้ำนมนะครับโอเคนะการกวนเกษียรสมุทรเราเกิดอะไรบ้างนะครับอันแรกคือสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์นะเรามีกามเทนุคือโคสารพัดนึกอย่างที่เล่าให้ฟังไปว่าอินเดียมองว่าโคเนี่ยนะให้ทุกสิ่งให้นมให้เนยให้โยเกิร์ตให้ชีสให้อะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย ดังนั้นเนี่ยวัวคือสัตว์สารพัดนึกจริงๆนะครับให้อาหารต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงถูกสมมุติ ว่าวัวแห่งจักรวาลเนี่ยเกิดขึ้นจากการกวนเกษียรสมุทรคือชื่อว่ากามเทนุนะฮะ นะ ถัดมานะครับต้นกัลปพฤกษ์ต้นไม้ที่ให้ทุกสิ่งนะครับจริงๆแล้วคนอินเดียเนี่ยมองว่าต้นไม้เนี่ยสมการก็คือให้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเพราะให้ผลไม้นะครับให้ผลไม้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีตำนานแบบว่าต้นไม้นี่ให้ทั้งเพชรพลอยให้ทั้งทุกสิ่งเสื้อผ้าทุกอย่างที่ปรารถนาแล้วคนก็ไปสอยเอานะครับโดยไม่ต้องทำงานนะครับ สิ่งที่สามที่เกิดขึ้นคือเกาจุภะหรือว่าจินดามณีนะเป็นมณีที่สารพัดนึกนะนึกอะไรก็มณีนี้ก็จะให้ทุกอย่างนะครับอันที่สี่คืออัปสรนะครับที่เล่าให้ฟังไปแล้วว่าคือนางบำเรอสวรรค์นะครับนะครับ อัปนี่แปลว่าน้ำนะครับก็คือนางที่เกิดจากน้ำนะครับแล้วก็สุราก็คือเหล้านะครับหรือน้ำที่ สร้างความ pleasure นะครับสร้างความพึงพอใจ ไอราวัต นะครับช้างตัวแรกของจักรวาลนะครับซึ่งต่อมาเป็นพาหนะของพระอินทร์นะครับเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับและอุชัยสรวะคือม้าของพระสุริยะอันนี้คือตัวอย่างนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากการกวนเกษียรสมุทรจริงๆมีอีกเยอะนะครับแต่ว่านี่คือแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะครับแต่ขณะขณะการสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เกิดขึ้นตอนกวนเกษียรสมุทรก็คือเกิดพระลักษมีนะครับพระลักษมีเป็นเทพีความอุดมสมบูรณ์นะเมื่อเกิดขึ้นพระวิษณุทรงอภิเษกกับพระลักษมีเพื่อยืนยันว่าพระวิษณุจะสามารถดูแลโลกได้โดยที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นเครื่องมือของพระองค์นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยนะมีคนมีเอ่อมีเทพเจ้านะครับที่ถือน้ำอมฤตขึ้นมานะครับชื่อธันวันตรินะครับถือหม้อน้ำขึ้นมาแล้วมีน้ำอมฤตอยู่ที่ธันวันตรินี่ก็เป็นภาคหนึ่งของวิษณุนะครับแปลงกายกลายเป็นคนที่ถือน้ำอมฤตนะครับเมื่อน้ำอมฤตอมฤตหรืออมตะเนี่ยเป็นชื่อเป็นชื่อนะแปลแปลว่าไม่ตายอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนที่แสวงหาความไม่ตายนะครับก็คือทั้งอสูรทั้งเทวดาเนี่ยก็พยายามที่ไปแย่งน้ำอมฤตนะครับอสูรแย่งน้ำอมฤตไปก่อนนะครับแต่ว่าพระวิษณุเนี่ยไม่ยอมนะครับอวตารแปลงกายกลายเป็นนางโมหินีนะครับเป็นเป็นหญิงสาวแล้วไปยั่วยวนให้อสูรเนี่ยหลงผิดนะครับแล้วขโมยน้ำอมฤตกลับมาได้ นะครับในขณะเดียวกันเองเนี่ยตำนานเล่าให้ฟังว่ามีอสูรสองตนที่แอบไปดื่มน้ำอมฤตขอโทษนะครับมีตนเดียวนะครับชื่อราหูนะครับมีราหูไปดื่มน้ำอมฤตนะพอดื่มไปครึ่งตัวเนี่ยพระวิษณุเห็นนะฮะ ถามว่าทำไมพระวิษณุเห็นเพราะพระอาทิตย์พระจันทร์ไปฟ้องนะฮะบอกว่าพระวิษณุเลยส่งจักรไปตัดตัวของอสูรที่ชื่อว่าราหูราหูขาดไปสองท่อนท่อนหนึ่งเราเรียกว่าราหูท่อนหนึ่งเรียกว่าพระเกศนะครับพอขาดไปเสร็จปุ๊บด้วยเห็นเนี่ยราหูถึงแค้นพระอาทิตย์พระจันทร์มากนะครับตอยตามกินพระอาทิตย์พระจันทร์ที่เราเรียกว่าคราดนะครับโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยตั้งแต่ที่เราไปอสูรก็เลยกลายเป็นกลายเป็นกลายเป็นกลุ่มของความอธรรมนะครับจะต้องหนีไปใต้ดินนะครับเทวดาได้ดื่มน้ำอมฤตเท่านั้นเป็นอมตะแต่อสูรไม่ได้ดื่มนะครับจึงหนีลงไปใต้บาดาลนะครับส่วนเทวดาเท่านั้นจึงเป็นผู้ที่ครองท้องฟ้าครับโอเค อวตารภาคที่สามนะครับคืออวตารเป็นหมูป่านะครับหมูป่าตัวนี้เนี่ยนะชื่อว่าเอมุสะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดภาคอวตารเราจะเรียกว่าวราหาวตารนะครับนะ จริงๆตามธรรมชาติเนี่ยหมูป่าเนี่ยใช้เขี้ยวในการขุดหาอาหารอยู่แล้วนะครับขุดหาอาหารอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนอินเดียก็เลยสมมุติว่าหมูป่าตัวนี้เป็นตัวที่งัดเอาแผ่นดิน ขึ้นมาตั้งไว้บนน้ำเหมือนเดิมตะกี้เราสร้างความอุดมสมบูรณ์แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเรายังไม่ได้สร้างแผ่นดินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันเกิดอมันเกิดความวุ่นวายเพราะว่าน้ำเนี่ยมันท่วมแผ่นดินนะมาตั้งแต่อวตารที่หนึ่งก็คือมัตสยาวตารนะครับน้ำท่วมแผ่นดินไม่มีแผ่นดินอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมูป่าตัวนี้นะพระวิษณุเลยอวตารเป็นหมูป่าเพื่องัดเอาแผ่นดินที่จมใต้น้ำเนี่ยให้วางไว้อยู่บนน้ำเหมือนเดิมนะครับในคัมภีร์พระเวทบอกว่าเอเอมูสักหรือวราหาวตารเนี่ยเป็นเป็นอวตารของพระพรหมนะครับสมัยก่อนเนี่ยพระพรหมเป็นพระผู้ยิ่งใหญ่ก็เลยถูกสมมุติว่า วราหาวตารเนี่ยคือพระพรหมอวตารไปเป็นหมูป่าเพื่องัดเอาแผ่นดินขึ้นมาตั้งไว้บนน้ำนะครับแต่พอต่อมาสมัยปุราณะนะครับวราหาวตารเนี่ยได้กลายเป็นอวตารพระวิษณุไปนะครับตำนานที่นิยมก็คือมีอสูรเนี่ยไปม้วนเอาแผ่นดินแล้วก็ไปซ่อนไว้ในน้ำนะครับทำให้พระวิษณุต้องอวตารไปเป็นหมูป่าแล้วก็ไปงัดเอาแผ่นดินขึ้นมาตั้งไว้บนน้ำเหมือนเดิมนะครับนะการการงัดเอาแผ่นดินเนี่ยผมได้บอกไปแล้วใช่ไหมครับว่าสมการก็คือการร่วมเพศนะครับนะ เขี้ยวของหมูป่าเท่ากับอวัยวะเพศชายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระภูเทวีก็เลยกลายเป็นชายาพระวิษณุไปตอนนี้พระภูเทวีทั้งพระภูเทวีทั้งพระลักษมีกลายเป็นชายาพระวิษณุนะฮะนะแต่ที่เป็นภาพของเออเอมูสะนะครับหรือวราหาวตารที่เป็นรูปของหมูป่าทั้งตัวนะครับมีเทวดาเนี่ยมาล้อมรอบหมูป่าทั้งหมดเลยนะครับเพื่อที่จะช่วยพระวิษณุในการอุ้มเอาพระภูเทวีนะครับขึ้นมา แต่พระวิษณุเองสามารถที่แสดงเป็นรูปครึ่งคนครึ่งหมูป่าได้เป็นตัวเป็นคนหัวเป็นหมูป่า นะครับตัวเป็นคนหัวเป็นหมูป่า มีทั้งแบบอินเดียเหนือและแบบอินเดียใต้ สิ่งที่เหมือนกันคือคือตัวเป็นคนหัวเป็นหมูป่ายืนในท่าอาริทะออ่างลอลิงสระอีทอผู้เท่าสระอะนะครับอาริทะแปลว่าท่าออกสงครามนะครับเพราะว่ากำลังรบกับอสูรอยู่นะครับนะใช้เท้าข้างหนึ่งเนี่ยเหยียบบนขนดนาคขนดมนุษยนาคมนุษยนาคคือสมการเท่ากับน้ำนะครับนะอย่างที่อย่างที่เราคุยกันมาเยอะแล้วว่านี่คือน้ำนะครับเพราะฉะนั้นงัดเอาพระภูเทวีและสังเกตว่าในอินเดียเหนือมีพระภูเทวีซึ่งบุคลิกฐานที่เป็นเพศหญิงนะครับแผ่นดินเท่ากับเพศหญิงอยู่แล้วนะงัดเอาขึ้นมานะครับพระภูเทวีก็ตัวอ่อนระทวยขึ้นมาจากแผ่นน้ำนี้นะครับแต่ว่าในอินเดียใต้เนี่ยมีความ gentle มีความสุภาพมากกว่านี้มีอาจารย์ผมท่านตั้งข้อสังเกตนะครับอาจารย์ที่อินเดียบอกว่าบอกว่าในอินเดียใต้เนี่ยนะครับพระวิษณุเนี่ยใช้พระหัตถ์นะฮะอุ้มเอาพระภูเทวีขึ้นมานะครับไม่เหมือนอินเดียเหนือที่ใช้เขี้ยวงัดนะครับอันนี้คือความต่างกันนอกนั้นเหมือนกันครับคือพระวราหาวตารหรือพระวิษณุอวตารเป็นหมูป่าจะต้องเป็นครึ่งคนครึ่งหมูป่าที่งัดหรืออุ้มพระภูเทวีขึ้นมาจากแผ่นน้ำ